สวัสดีครับ วันนี้นะกลับมาพบกับผมและต้นนะครับ จะพามาดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของระหว่างลูกปลา มหาชัยผสมกับแม่ใต้นะครับ เรามาดูรอยว่าเขาโตขนาดไหนแล้วนะครับ ติดหนาวด้วยนะครับ นี่นะครับ การ cotton bud แล้วนะครับ พ่อเป็นมหาชัยเทานะครับ เป็นไฮบริดนะครับ ก็เลยเอามาเข้ากับแม่ใต้น้ำเงินนะครับ ก็ติดไม่มากนะครับ ชุดนี้ น่าจะประมาณสัก 30-40 ตัวนะครับ รอย cotton bud แล้วนะ แล้วก็ให้ลูกไลนะครับ กระตุ้นวันนี้ คาดว่าอีกจะประมาณสัก เดือนครึ่งนะครับ ถึงจะ พอแยกเพศออกนะครับ เพราะปลาป่าช้า อันนี้ก็ติดหนาวด้วยครับผมอากาศโคราชที่เย็นมากนะครับ ทำให้ปลาไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็ไม่ค่อยเจริญเติบโต เพราะที่นี่เราเพาะกันในบ้านนะครับ ไม่โดนแสงแดด ถ้าพอมีโดนแดดบ้างเขาก็จะโต ปกติ ธรรมชาตินะครับ ไม่งั้นปลาขนาดเกือบเดือนนี่ก็น่าจะ เข้ารอยหัวหางนี่ใกล้นิ้วหนึ่งหรือ1 นิ้วแล้วนะครับ แต่ถามว่านี่ก็ตามเกณฑ์นะครับ แต่ว่าส่วนมากที่เห็นก็ยังจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ติดประมาณสัก30ได้ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอกครับ ไม่ขาดกว่า 25-30 นะครับ เท่าที่ดูมานะครับ ส่วนฝั่งนู้นใต้ก็ ติดไม่มากครับ นะครับ รอยก็พอๆกันนะครับ เกือบเดือน นะครับ ตามที่เราได้เคย ลงไปใน EP ก่อนๆ ครับเนี่ยครับมหาชัยไฮบริด เทานะครับ กับแม่ใต้น้ำเงินลูกก็ประมาณนี้แหละเนี่ยนะครับ สนใจก็ เดี๋ยวพูดคุยติดต่อกันได้นะครับ รอโตเดี๋ยวฟอร์มคัดขึ้นก่อนว่าลูกเขาจะสวยแบบไหนนะครับ หรือจะไม่สวยยังไงนะครับ ถือว่าเป็นนำไปพัฒนาเอาตัวเมียหรือตัวผู้อื่นไปแก้กันได้นะครับ เพิ่มความงามของเขา เพิ่มเอกลักษณ์นะครับ เพราะชุดนี้ผมอยากจะให้เป็น แต่ลูกออกมาที่หลายตัวนะครับ เนี่ยมีจุดหลังคู่มาก็คงจะเหมือนกับใต้นะครับ แต่บางตัวก็ไม่มีจุดคู่นะครับ ตัวน้อยๆเท่าที่สังเกตมานะ ครับ แต่ยังไม่รู้ว่าลูกเขาจะโตมาเป็นแบบไหนนะครับผม เพราะชุดนี้ต้องการให้เป็นหางใบโพมีติด ขอบวงแดงเหมือนกันนะครับ แต่ตัวยาวเป็นแบบมหาชัยนะครับ สีสันปลาใต้อาจจะแม่เขาอาจจะให้เป็นเคลือบมากกว่า เดิมนะครับทำให้สีสว่างนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าลูกจะออกมาสีเขียว สีน้ำเงิน สีเทานะครับ ยังไม่ทราบแน่นอน มันคือการทดลองครับ เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันไปครับ เราก็จะได้รู้ครับ เผื่อจะได้อะไรใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ไปทำกันต่อยอด หรือว่าไป เล่นกันต่อนะ ยังไงก็กับผมเพียงเท่านี้แหละครับวันนี้เดี๋ยว ล้างโหลขุนอาหารปลาอะไรเสร็จปุ๊บวางภารกิจก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ